花火祭り出発 คลิปนี้จะพาไปเดินเที่ยวงานฮานาบิ อยู่ในเมือง Minowa ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัด Nagano สัญลักษณ์ที่บอกว่าเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เทศกาลชมดอกไม้ไฟประจำปี
เย้เย้こんにちは。はい、増えたです。 <laughs> มีปืนยิงว่ะすいません、今年花火ってどっち側で。はい。
ちょっと今来てんの旅行。見てみます。
はい、よろしくね。 <laughs> バイバイ。ตอนนี้ลดลงมาประมาณ 22 องศานะครับกำลังเย็นกำลังดีเลยอ่ะ 22 องศา วันนี้พามาเดินงานมัตสึริเมือง Minowa จังหวัด Nagano นะครับโหวันนี้คนเยอะมาก คือเมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ตกลงมาแรงมากนะครับ ผู้คนกำลังออกมาจากที่หลบฝนกันนะครับ โอ้แต่คนเยอะคนเยอะมากวันนี้ บรรยากาศคึกคักจริง
いました。ポスター、チラ、図案、表彰式は
พาไปเดินดูร้านนะครับช่วงมัตสึริ งานมัตสึริแบบนี้นะครับ
中止とさせていただきます。
ดอกไม้ไฟเนาะวันนี้งานเริ่มประมาณบ่ายสามนะครับ งานเริ่มบ่ายสามเพราะว่าปีนี้อากาศร้อนมากนะครับ
表彰式に参加予定の皆様におかれましては、後日踊りが
งานก็เลยเริ่มช้า เป็นร้านปิ้งย่างอะไรแบบนี้นะครับ
16 時45 分から17時30分まで延長して行われます。踊りに参加される予定の団体におかれましては、16 時表
ไส้ กรอกเนี่ย คนเยอะมากปีนี้ ฝั่งนี้เป็นร้านอาหารอะไรอ๋อเป็นคล้ายๆเบเกอรี่อะไรแบบนี้นะครับ
流箕輪会の皆さんです。踊りを研鑽している皆さんです。
โอ้โหอันนี้โหดมาก
踊りの楽しさや揃った動き
ขาย ชุดว่ายน้ำ
が見れるところが見どころだそうです。
นี่ครับอาหารมัตสึริก็เป็นผมว่าก็คล้ายๆบ้านเราอยู่นะ นี่อันนี้เป็นข้าวปิ้งนะครับ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน โอเคเลยนะ อันนี้เบียร์ขายเบียร์สด 500 เยนอะ
続きまして、
นี่นะครับเป็นการแสดงของน้องๆนะครับ ตามโรงเรียนต่างๆ โหแถวยาวมากดูดิสุดตรงนู้นเลยอ่ะ ตอนยาวเหยียดมากนะครับเลยสุดนู้นเลยนะครับไกลมากๆเลย นี่ขนาดเป็นเมืองเล็กๆนะครับ เมือง Minowa อยู่ในจังหวัด Nagano เนาะ ยังคึกคักขนาดเลย ถ้าเป็นเมืองใหญ่อะผมว่าน่าสนุกกว่า เนี่ยผมมีอะไรจะบอกทุกคน เนี่ยเห็นที่เขาเข็นรถนี้ไหมครับ อันนี้คือ ไม่ได้เสิร์ฟน้ำนะ <laughs> เสิร์ฟเบียร์นะครับเนี่ย ที่เขียนเป็นเนี่ยเสิร์ฟเบียร์ ผมสนุกอะ โอ้งานมินิว่าปีนี้คึกคักมากเลยคนเดินผ่านตรงกลาง ทางเลยอ่ะ ก็คือเขาจะมีการซ้อมนะครับ ของบริษัทหรือว่าของบริษัทต่างๆของโรงเรียนต่างๆนะครับ คือคืนมากเลยสนุกกับทุกคนดูสนุกอ่ะ ตอนนี้ตรงเป็นตรงใจกลางเมืองมิโนวาพอดีนะครับ ดูสนุกมาก แต่ว่ามันจะหาทางออกไม่เจอเลยนะ เย้เย้ คือคักมากเลยนะครับ ทุกคนออกมาเที่ยวงานมัตสึริกันอะ ผมก็ตื่นเต้นไปด้วยเลย เมื่อกี้ก็ไปใจมาเขานะ โอ้ยบรรยากาศก็ เริ่มมันเย็นแล้วอะ โอเคขึ้นอะไม่ร้อนหรอเมื่อกี้こんにちは。 <laughs> อากุโต ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน อันนี้เป็น ทีม ฟุตบอลนะครับ
โซสเกะ
รู้จักกัน แทบโซสเกะโซสเกะ
อ้าวไอ้ใครโตก็อยู่เนี่ย
ไอ้ตัวอยู่ข้างหน้า เป็นน้องๆทีมฟุตบอลอันนี้ไงแม่คนนั้น こんにちはこんにちは
分かった、赤いで。
はい、増えたです。
出してるかな。ティティはさん、ティティは、
あ、
番長さん出してるお店。あっち。
向こうです。そうです。はい。
ありがとうございます。
หลังจากขบวนเต้นรำรอบหมู่บ้านเสร็จนะครับเขาก็จะมีการแห่แบบนี้นะครับ รอบเมือง ตรงกลางเข้ามาตรงกลางเมืองพอดีนะครับ จะเป็นการแบบแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับแบบนี้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ถ้ามีฤดูกาลดอกไม้ไฟนะครับ โอ้ทุกคนแบบช่วยกันมากเลยอะ คนที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ คนที่อยู่คนนี้นะครับ จะเป็นคนสั่งนะครับเนาะสั่งขบวนนะครับ เล็กช่วยกันแห่นะน่ารักมากเลย เข้าไปถ่ายใกล้ดิ ช่วยกันช่วยกันเถอะโหน่ารักมาก ครับอันนี้เรียกว่าทาคารานาเงะนะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็คือปลาสมบัตินะครับ เหมือนกับ ปลาขนมปลาลูกอมเหมือนกับไทยบ้านเราครับเขาก็จะรวมตัวกันตรงกลาง
มีปืนปีนี้มีปืน
นะ เอาปืน มีปืนยิงว่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปมั่วตรงกลางอ่ะ คนเยอะมากเริ่มมารวมตัวกันตรงกลางตรงนี้เป็นตรงกลางสี่แยกพอดีนะครับ ผมเข้าไปใกล้ๆอ่ะ โอ้โหตรงนี้ตรงเป็นจุดตรงกลาง สี่แยกพอดีเลยนะครับ เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นกันเต็มเลยอ่ะ ยิง แล้วยิงแล้ว มาดูว่าผมจะได้กับเขาหรือเปล่านะ โอ้ได้ครับ มันลอยไหมถึงมันเบาไง คือฝั่งที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับขนมอ่ะเขาไม่ปามาฝั่งนี้เลยอันนี้ก็ร้องออกมาฝั่งนี้นะแบบนี้เงี้ย ไม่มาฝั่งนี้เลยขนมไม่มาฝั่งนี้เลย มาแล้วมาแล้ว ผมอยากเดินไปฝั่งนู้นมากเลยเดินไปไม่ได้ แต่ผมจะไปถามนะครับว่าฮานาบิเขา จัดอยู่ฝั่งไหนนะครับすいません、今年花火ってどっち側ですか？
花火はね、
はい。
例年と同じで天竜公園からは、打ち上げ花火、スケジュールとしては、
あ、これのスケジュール。
こんな感じになってますので、はい。もしご覧になるようでしたら、
はい。
8時からですので、天竜公園に行って、その時間に
ああ、はい。はい。
前ぐらいに来ていただくと、
ああ、はい。
ローソンさんとコアさん
箕輪の公園両側の、ああ、はい。わかりました。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。
と、はい。
ฮานาบินะครับก็คือเริ่มตั้งแต่2 ทุ่มนะครับอยู่สวนมิเนวาเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับรีบไปนั่งดูเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่เนาะ คนน่าจะเยอะนะครับก็สิ้นสุดที่3 ทุ่มนะครับพอดีเลย ผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับช่วงเย็นนะครับก็ตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะเริ่มมีงานดอกไม้ไฟนะครับจากตรงนี้ก็จะมองเห็นนะครับแต่ว่าผมจะไปนั่งชมบรรยากาศใกล้ๆของช่วงนี้นะครับตรงนี้แออัดมากเลยแล้วผมเดินเข้าไปดูกัน คนเยอะมากอะ ต่อคิวทำอะไรเอ่ย น่าจะเป็นร้านขายของอะไรสักอย่างนี่แหละผมคิดว่านะ คนเยอะมากอะ เริ่มเย็นบรรยากาศเริ่มดี ตอนนี้ลดลงมาประมาณ22 องศานะครับกำลังเย็นกำลังดีเลยอะ22 องศา
いや、大丈夫。
撮ってるよ今。
怖い怖い。
な、な、
え、どういう YouTuber？
日本に旅行。
ちょっと見て今来てんの、旅行に。
仕事で働いてるだから、こっちも旅行行くで動画撮る。
見てみます。見てみます。
はい、よろしくね。 <laughs> バイバイ。ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปรอที่จุด จุดดอกไม้ไฟนะครับ เป็นจุดที่อยู่ใกล้ที่สุดเลย ก็คือสวนมิโนวานั่นเอง เราจะเดินไปกัน โอ้ทุกคนเยอะมากเลยนะครับ ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะ แต่เราต้องไปจองที่ไว้ก่อนไง เพราะว่ากลัวแบบว่า ไม่มีที่ได้เข้าไปนั่งชมนะครับ นี่นะครับจะมืดหน่อยนะครับ โอ้โหเหมือนเขาเปิดงานนะควันมาทางนี้ เนี่ยครับเป็นจุดที่เขาจะจุดนู่นไฟแดงๆตรงนะครับ น่าจะเป็นฐานอะ อู้ทำไมอยู่ใกล้จังนะครับ ประมาณ อุ้ยอยู่ใกล้มากนะครับฐานอะ ประมาณแค่100 เมตรอะ
เราปิดคลิปไปกับบรรยากาศดอกไม้ไฟแบบนี้นะครับ ปีนี้เป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไว้ให้ผมด้วยนะครับ โดยการกด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะมาทานเนี่ยบ๊ายบายขอบคุณครับ